หากมองจากแผนที่โลกจะเห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่เพียงภูมิภาคเล็กๆ แต่เป็นจุดเชื่อมโยงเส้นทางทะเลและบก ที่ขับเคลื่อนการค้าของทั้งเอเชียและโลก ประเทศไทยตั้งอยู่ตรงกลางของภูมิภาคนี้พอดีทำให้ไม่อาจหลีกเลี่ยงสายตาของมหาอำนาจ ที่ต่างต้องการยึดพื้นที่แห่งนี้ เป็นฐานในการขยายอิทธิพล ลองคิดดูว่า เส้นทางเรือที่ผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ด้านพลังงานของโลกกว่าครึ่งหนึ่ง ไหลผ่านใกล้กับเขตใกล้เคียงของไทย หากใครควบคุมพื้นที่นี้ได้ ก็สามารถกำหนดชะตาการค้าระหว่างทวีปได้แทบทั้งหมด แล้วไทย ในฐานะประเทศที่มีทั้งทะเล และเส้นทางบกเชื่อมโยงรอบด้าน ย่อมถูกจับตามองอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในอีกมุมหนึ่ง ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของตะวันตก เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเกียรติยศทางประวัติศาสตร์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นทักษะการเจรจาต่อรอง และการวางตัวที่ทำให้ประเทศคงอยู่รอดท่ามกลางแรงกดดัน มหาอำนาจจึงเรียนรู้ว่า การจะเข้าหาไทยไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่ต้องอาศัยทั้งผลประโยชน์และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แต่ความลับก็คือ ทุกฝ่ายต่างมองไทยเป็นเหมือนประตู หากเปิดได้ก็จะพาเข้าสู่ภูมิภาคแผ่นดินใหญ่ตอนล่างได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจีนที่ต้องการเชื่อมเส้นทางสายไหมใหม่ สหรัฐที่อยากคงความมั่นคงทางทหาร หรือรัสเซียที่หวังหาพันธมิตรใหม่ เพื่อขยายตลาดพลังงาน ทุกฝ่ายจึงแข่งขันกันเงียบๆ ราวกับกำลังเล่นหมากรุก ที่ทุกตัวหมากคือประเทศเล็กในภูมิภาค เมื่อมองภาพรวมปัจจุบัน ไทยจึงเหมือนผู้เล่นที่ถูกจับขึ้นเวทีใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจ โลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคที่เส้นแบ่งระหว่างเศรษฐกิจ การทหาร และการทูต แทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ ทุกขั้วอำนาจต่างเข้ามาพร้อมข้อเสนอ ทั้งการลงทุน การฝึกซ้อมรบ หรือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ทำให้รัฐบาลไทยต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังว่าจะรับมืออย่างไร คำถามสำคัญคือ ไทยจะสามารถยืนหยัดในบทบาทผู้ถ่วงดุลได้จริงหรือไม่ เพราะหากเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ผลกระทบทางเศรษฐกิจและความมั่นคงอาจรุนแรงอย่างคาดไม่ถึง แต่หากรักษาความสมดุลได้ ก็อาจกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ทุกฝ่ายยอมเข้าหา และทำให้ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้ตาม แต่เป็นผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคได้ ภาพเงาของการต่อสู้ครั้งใหม่จึงเริ่มปรากฏชัด ไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นเบี้ยกับความเป็นตัวแปรหลัก โลกไม่ได้ให้เวลามากนัก เพราะการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี เสียงกระซิบในห้องประชุมระหว่างประเทศจึงเต็มไปด้วยคำถามว่า ไทยจะเลือกเส้นทางใด และจะกลายเป็นประตูแห่งโอกาส หรือหลุมพรางที่ผูกพันธนาการประเทศไปอีกหลายสิบปี เมื่อมองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าไทยไม่เพียงรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคม แต่ยังสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสมาโดยตลอด เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ หากเต็มไปด้วยแรงกดดันจากมหาอำนาจที่รุมเข้ามา ทั้งจากตะวันตกและตะวันออก แต่ไทยกลับเลือกวิธีเดินอย่างยืดหยุ่น ราวกับไผ่ที่ลู่ตามแรงลมโดยไม่หัก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจที่เข้ามายึดครองเส้นทางในเอเชียตะวันออก การเลือกจับมือกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใช่เรื่องของเกียรติยศเท่านั้น แต่หมายถึงการอยู่รอดของแผ่นดิน การยอมปรับตัวในบางจังหวะ และการเจรจาอย่างชาญฉลาดทำให้ไทยยังคงรักษาอธิปไตยไว้ได้ พอเข้าสู่สงครามเย็น โลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ขั้วหนึ่งนำโดยสหรัฐ อีกขั้วนับถืออุดมการณ์ตรงข้าม การเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายปะทุไปทั่วโลก ไทยกลายเป็นแนวหน้าของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาอำนาจต่างหวังดึงเข้ามาเป็นพันธมิตร แต่ไทยกลับเลือกเส้นทางกลางที่ซับซ้อนมากกว่าการยืนอยู่ข้างใดข้างเดียว ไทยยอมให้สหรัฐใช้สนามบินและพื้นที่ทางทหารเพื่อสนับสนุนสงครามในเวียดนาม แต่ในเวลาไม่นานก็เปิดประตูสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อรักษาสมดุลไม่ให้ฝ่ายใดครอบงำจนเกินไป นี่คือการเล่นเกมสองหน้าอย่างแนบเนียน ที่ทำให้ไทยได้ประโยชน์ทั้งจากการสนับสนุนทางทหาร และการค้าขายกับมหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งกันเอง บทเรียนเหล่านี้สะท้อนว่า ไทยไม่เคยเดินเส้นทางตรงแบบชัดเจน หากแต่เลือกสร้างทางเบี่ยงที่ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เมื่อแรงกดดันมาจากทิศตะวันตก ไทยก็ปรับไปหาตะวันออก เมื่อภัยคุกคามโถมมาจากเหนือ ไทยก็เปิดสัมพันธ์กับประเทศรอบด้านเพื่อสร้างสมดุล นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้ประเทศรอดพ้นจากการถูกบีบให้ตกเป็นเบี้ยในเกมมหาอำนาจ ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้กลยุทธ์นี้ได้ผลไม่ใช่เพียงการต่อรอง แต่คือการอ่านเกมล่วงหน้า รัฐบาลไทยในแต่ละยุคมักมองเห็นว่า หากยึดมั่นอยู่กับขั้วใดขั้วหนึ่งจนเกินไป ย่อมเสี่ยงต่อการสูญเสียอิสรภาพ เมื่อมหาอำนาจเบนทิศ ไทยก็อาจถูกทิ้งไว้กลางสมรภูมิอย่างโดดเดี่ยว ดังนั้น ทางเลือกที่แท้จริงคือการรักษาความลื่นไหลไว้ตลอดเวลา แนวคิดไผ่ลู่ลมจึงไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่คือวิธีเอาตัวรอดของชาติเล็กที่อยู่ท่ามกลางแรงปะทะของโลก มันคือความยืดหยุ่นที่ซ่อนพลังในการต้านทาน เป็นความสามารถที่จะก้าวข้ามวิกฤตครั้งแล้วครั้งเล่า และยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงสิ่งที่ไทยต้องเผชิญในปัจจุบัน คำถามที่ชวนให้คิดต่อคือ เมื่อโลกกำลังกลับมาสู่ยุคการแข่งขันของมหาอำนาจอีกครั้ง กลยุทธ์ไผ่ลู่ลมที่เคยช่วยให้ไทยรอด จะยังคงใช้ได้ผลเหมือนในอดีตหรือไม่ หรือโลกยุคใหม่กำลังเข้มข้นเกินกว่าที่ความยืดหยุ่นเพียงอย่างเดียว จะปกป้องเราได้ เมื่อพูดถึงอิทธิพลของสหรัฐ ภาพแรกที่ผุดขึ้นในใจของหลายคน คือกองทัพที่มีเครือข่ายไปทั่วโลก เรือบรรทุกเครื่องบินที่แล่นไปได้ทุกทวีป เครื่องบินรบที่ประจำอยู่ในฐานทัพต่างแดน และการซ้อมรบร่วมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ แต่คือพลังจริงที่ทำให้สหรัฐยังคงเป็นศูนย์กลางทางความมั่นคงของหลายประเทศ รวมถึงไทยด้วย ลองย้อนดูประวัติศาสตร์ไทยกับสหรัฐ จะพบว่าความสัมพันธ์ด้านความมั่นคง ถูกสร้างมานานนับจากช่วงสงครามเย็น การที่ไทยยอมเปิดพื้นที่ให้สหรัฐใช้เพื่อสนับสนุนการรบในเวียดนามทำให้เครือข่ายทางทหารเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้น นอกจากนี้การซ้อมรบร่วมประจำปีที่มีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาค ก็ยังคงจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าทั้งสองชาติยังคงจับมือกันด้านความมั่นคง แต่การพึ่งพาเพียงด้านการทหาร ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างราบรื่น ความจริงแล้วสหรัฐเองก็มีจุดอ่อน ภายในประเทศเต็มไปด้วยการแบ่งขั้วทางการเมือง เศรษฐกิจต้องแบกรับหนี้มหาศาล การตัดสินใจบางครั้งสะท้อนถึงความไม่แน่นอน ประเทศพันธมิตรจึงไม่สามารถคาดเดาได้ว่า ในอนาคต นโยบายของสหรัฐจะพลิกผันไปในทิศทางใด แม้เช่นนั้น สหรัฐยังคงมีเครื่องมือที่ทรงพลัง คือสถาบันการเงินและระบบการค้าโลก หลายประเทศรวมถึงไทย ยังต้องพึ่งพาตลาดและเงินทุนที่เชื่อมโยงกับสหรัฐ การเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูง ก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่มหาอำนาจรายนี้ ใช้เพื่อดึงดูดพันธมิตร ใครที่หวังพัฒนาอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ย่อมไม่อาจมองข้ามการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสหรัฐได้เลย สำหรับไทย ความสัมพันธ์กับสหรัฐจึงไม่เพียงอยู่บนพื้นฐานความมั่นคง หากยังรวมไปถึงการค้า การลงทุน และการศึกษา นักเรียนนักวิจัยไทยจำนวนไม่น้อย เลือกเดินทางไปเรียนต่อและฝึกฝนในสถาบันของสหรัฐ ก่อนจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญในบ้านเกิด การเชื่อมโยงทางสังคมวัฒนธรรมเช่นนี้ ได้สร้างรากลึกที่เกินกว่าจะตัดขาดได้ง่าย แต่ในอีกด้านหนึ่งคำถามที่ท้าทายคือ ไทยจะได้ประโยชน์จริงแค่ไหนจากการยืนข้างสหรัฐ เพราะแม้จะได้ความมั่นคงทางทหาร แต่บางครั้งก็ต้องยอมรับแรงกดดันจากนโยบายการเมืองภายในของสหรัฐ หากไทยตัดสินใจไม่ตรงใจ ก็อาจถูกจำกัดสิทธิ์ด้านการค้า หรือเผชิญแรงบีบทางการทูตโดยไม่ทันตั้งตัว นี่จึงเป็นดาบสองคม ความสัมพันธ์กับสหรัฐให้ทั้งโอกาสและความเสี่ยง ในสายตาของหลายฝ่าย ไทยยังคงจำเป็นต้องรักษาความร่วมมือกับมหาอำนาจนี้ แต่ก็ไม่ควรยึดติดจนเกินไป เพราะโลกปัจจุบันไม่ได้มีแค่สหรัฐที่สามารถเป็นพันธมิตรได้ การเลือกทางเดินที่ชาญฉลาด ต้องรู้จักรักษาระยะห่างให้พอดี ระหว่างการพึ่งพากับการปกป้องอิสรภาพ สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เมื่อสหรัฐยังต้องการรักษาความเป็นผู้นำในภูมิภาค ความสัมพันธ์กับไทยย่อมยังคงเป็นหมากสำคัญบนกระดาน แต่ไทยเองก็สามารถใช้โอกาสนี้ต่อรอง เพื่อดึงผลประโยชน์กลับมา ทั้งด้านการพัฒนากองทัพ การลงทุนด้านเทคโนโลยี และความร่วมมือในอนาคต หากรู้จักเล่นเกมให้แยบยลไทยก็จะไม่ใช่แค่ผู้ตาม แต่เป็นผู้เจรจาที่มีอำนาจต่อรองอย่างแท้จริง หากพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา คงไม่มีสิ่งใดโดดเด่นไปกว่าการผงาดขึ้นของจีน เศรษฐกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด การขยายการลงทุนมหาศาล และโครงการเชื่อมโยงเส้นทางสายไหมใหม่ ที่ถูกวางเป็นยุทธศาสตร์ยาวไกล ล้วนทำให้จีนกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครเมินเฉยได้ ไทยอยู่ในตำแหน่งที่จีนต้องการเชื่อมเส้นทางจากแผ่นดินใหญ่ ลงสู่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย การสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงภายในประเทศ การลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออก รวมถึงกระแสการท่องเที่ยวจากจีนที่หลั่งไหลเข้ามา ล้วนสะท้อนถึงการรุกคืบทางเศรษฐกิจที่ชัดเจน จีนไม่ได้เพียงเป็นตลาดซื้อขาย แต่กำลังกลายเป็นเส้นเลือดสำคัญที่หล่อเลี้ยงการเติบโตของไทย แต่การพึ่งพาเศรษฐกิจจีนเพียงอย่างเดียวก็อาจกลายเป็นดาบสองคม เมื่อเศรษฐกิจจีนสะดุด ไทยย่อมได้รับแรงกระแทกโดยตรง ภาพการลดลงของนักท่องเที่ยวจีน หรือการชะลอตัวของโครงการลงทุนใหญ่ ล้วนทำให้เห็นว่า หากฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ขั้วเดียว อนาคตย่อมเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง จีนไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อแลกเปลี่ยนการค้า หากยังมาพร้อมกับการสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรม ภาพยนตร์ ดนตรี ภาษา และสถาบันการศึกษาในไทย ที่เชื่อมโยงกับจีนเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการวางรากฐานที่เงียบแต่มั่นคง ราวกับการปลูกต้นไม้ที่หยั่งรากลึก โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต เมื่อถึงวันหนึ่ง รากนั้นอาจกลายเป็นเครือข่ายที่แผ่กิ่งก้านปกคลุม เกินกว่าจะดึงออก อย่างไรก็ตาม โอกาสที่จีนมอบให้ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ การเข้าถึงเงินทุน การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และการเปิดตลาดการค้าใหม่ๆ ทำให้ไทยสามารถก้าวกระโดดในด้านการพัฒนาได้รวดเร็ว หากรู้จักต่อรองและใช้ประโยชน์จากการเข้ามาของจีน ไทยสามารถดึงเอาพลังนี้มาเสริมความแข็งแกร่งภายในชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามสำคัญคือ ไทยจะรักษาสมดุลอย่างไร เมื่อจีนก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุด หากไทยเลือกพึ่งพาจีนมากเกินไป จะยังสามารถรักษาอิสรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ หรือในที่สุดจะต้องยอมเดินตามทิศทางที่จีนกำหนด ในสายตาของหลายฝ่าย จีนไม่เพียงต้องการเป็นมิตร หากยังมีเป้าหมายในการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ท้าทายขั้วอำนาจเก่า ไทยจึงไม่ใช่เพียงตลาด แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จีนต้องการวางหมาก หากไทยยอมเปิดพื้นที่มากเกินไป อาจทำให้ความสมดุลกับสหรัฐและรัสเซียเสียไป จนนำไปสู่แรงกดดันที่รุนแรงขึ้นในอนาคต นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ไทยต้องเลือกอย่างระมัดระวัง ระหว่างการรับผลประโยชน์มหาศาลจากการค้าและการลงทุนของจีน กับการปกป้องความเป็นอิสระในการตัดสินใจทางการเมือง การเล่นเกมกับจีนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากไทยทำได้อย่างสมดุล ก็อาจเปลี่ยนความท้าทายนี้ให้กลายเป็นพลังเสริมที่ทำให้ประเทศแข็งแรงกว่าที่เคยเป็นมา ในบรรดามหาอำนาจทั้ง 3 รัสเซียอาจไม่ได้เป็นผู้เล่นทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด แต่กลับมีสิ่งที่หลายประเทศต้องการอย่างยิ่ง คือพลังงานราคาย่อมเยา และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พิสูจน์แล้วในสมรภูมิ รัสเซียจึงยังคงมีที่ยืนบนกระดานโลก แม้จะถูกกดดันด้วยมาตรการจากตะวันตกก็ตาม ลองมองไปที่ตลาดพลังงาน จะเห็นได้ว่ารัสเซียครองบทบาทผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ ความมั่งคั่งที่มาจากทรัพยากรเหล่านี้ทำให้ประเทศมีทุนสร้างอำนาจต่อรอง ไทยในฐานะประเทศที่นำเข้าพลังงานจำนวนมาก ย่อมมองเห็นโอกาส หากสามารถสร้างความร่วมมือกับรัสเซียในด้านนี้ได้ เพราะมันอาจหมายถึงการเข้าถึงแหล่งพลังงานที่มั่นคง และต้นทุนที่ต่ำลง ในอีกด้านหนึ่ง รัสเซียยังคงถูกจดจำว่าเป็นมหาอำนาจทางทหาร กองทัพที่สืบทอดเทคโนโลยีจากยุคสงครามเย็นยังคงมีบทบาทสำคัญ การพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ตั้งแต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง จนถึงระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูง ล้วนสร้างแรงกดดันต่อคู่แข่ง และเพิ่มน้ำหนักให้กับประเทศที่เลือกเป็นพันธมิตร การที่ไทยเคยเจรจาซื้อยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย ก็สะท้อนถึงความพยายามในการเปิดทางเลือกใหม่ให้กับกองทัพ แต่รัสเซียไม่ใช่ผู้ให้โดยไม่มีเงื่อนไข ทุกการแลกเปลี่ยนย่อมมาพร้อมเงื่อนไขแอบแฝง รัสเซียย่อมหวังใช้ไทยเป็นสะพานขยายอิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่นักท่องเที่ยวรัสเซียหลั่งไหลเข้ามาในเมืองท่องเที่ยวของไทยจำนวนมากก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากมองให้ลึก นี่คือการสร้างสายสัมพันธ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ ที่ค่อยๆ สอดประสานเข้ากับโครงสร้างของประเทศ ความร่วมมือในระดับพลังงานและการทหารเช่นนี้ อาจกลายเป็นช่องทางที่ทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น เพราะเมื่อมีพันธมิตรหลายขั้ว ไทยก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับประเทศใดประเทศหนึ่ง การเปิดทางสู่รัสเซีย อาจทำให้ไทยดึงข้อเสนอที่ดีกว่าจากสหรัฐและจีนได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามคำถามใหญ่ที่ยังคงค้างคาอยู่คือ ไทยพร้อมจะรับแรงกดดันจากตะวันตกหรือไม่ หากเดินใกล้กับรัสเซียมากเกินไป เพราะประเทศที่สร้างสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับรัสเซีย มักต้องเผชิญมาตรการกดดันทั้งทางการค้าและการเงิน การเลือกทางนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่เกี่ยวพันถึงการคำนวณระยะยาวว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ ในสายตาของโลก รัสเซียคือประเทศที่แม้จะถูกจำกัดการเข้าถึงตลาดตะวันตก แต่ยังยืนหยัดด้วยความแข็งแกร่งด้านพลังงานและอาวุธ จังหวะก้าวของรัสเซียจึงชวนให้รู้สึกทั้งดึงดูดและหวั่นเกรง ไทยจึงต้องคิดให้รอบด้านว่าจะใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้อย่างไร โดยไม่ตกอยู่ในกับดักของแรงกดดันที่อาจตามมา สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ หากไทยสามารถใช้ความสัมพันธ์กับรัสเซียเป็นหนึ่งในการ์ดต่อรอง ย่อมทำให้ประเทศมีพื้นที่หายใจมากขึ้นในเกมภูมิรัฐศาสตร์ เพราะการมีหลายช่องทางย่อมดีกว่าการถูกผูกมัดกับเพียงขั้วเดียว นี่คือศิลปะของการรักษาสมดุลที่อาจทำให้ไทยก้าวพ้นการเป็นผู้ตาม และกลายเป็นผู้เล่นที่มีสิทธิ์เลือกในสนามโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เมื่อมองลงไปบนกระดานโลก จะเห็นว่าไทยไม่ใช่เพียงประเทศเล็กที่ถูกหมากตัวใหญ่เขย่า แต่กลับยืนอยู่บนตำแหน่งที่ทุกฝ่ายต่างต้องการจับจอง จุดตัดระหว่างการค้า พลังงาน และความมั่นคง มาบรรจบกันที่นี่พอดีทำให้ประเทศไทยเหมือนแยกถนนที่รถทุกคันอยากผ่าน หากเลือกเดินถูกทิศย่อมได้ประโยชน์มหาศาล แต่หากผิดเพียงก้าวเดียว ก็อาจถูกกลืนลงไปในกระแสการแข่งขันของมหาอำนาจ ลองสังเกตดูให้ลึก สหรัฐต้องการให้ไทยเป็นฐานทัพและพันธมิตร เพื่อคงอำนาจในภูมิภาค จีนต้องการใช้ไทยเป็นสะพานเชื่อมเศรษฐกิจลงสู่ทะเล และเป็นตลาดรองรับสินค้า ขณะที่รัสเซียหวังหาที่มั่นใหม่ทั้งทางพลังงานและยุทโธปกรณ์ ไทยจึงไม่อาจหนีจากการเป็นเป้าหมายในแผนที่ยุทธศาสตร์ของทุกฝ่าย สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นคือ ผลประโยชน์ของแต่ละขั้วไม่เพียงตัดกัน แต่บางครั้งก็ขัดแย้ง จนไทยถูกบังคับให้เลือกข้างโดยไม่ตั้งใจ หากไทยเอนเอียงเข้าหาสหรัฐมากเกินไป ความร่วมมือกับจีนย่อมสะดุด หากไทยเปิดรับการลงทุนจากจีนมากจนล้น สหรัฐก็พร้อมตอบโต้ หากไทยใกล้ชิดรัสเซียเกินไป มาตรการกดดันจากตะวันตกอาจหล่นใส่โดยตรง การรักษาสมดุลจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่ในความยากนี้ก็แฝงโอกาส ไทยสามารถใช้การแข่งขันของมหาอำนาจมาเป็นประโยชน์ หากทุกฝ่ายต่างอยากได้ใจไทย ก็หมายถึงไทยมีสิทธิ์ต่อรองมากขึ้น ประเทศอาจขอเงื่อนไขที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือการเปิดตลาดใหม่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นได้ หากไทยรู้จักเล่นบทหมากที่ชาญฉลาด สิ่งที่น่าสนใจคือ ไทยไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเพียงหนึ่ง แต่สามารถใช้กลยุทธ์พันธมิตรเชิงซ้อน จับมือกับหลายฝ่ายในเวลาเดียวกัน เพื่อป้องกันการถูกผูกขาดจากขั้วใดขั้วหนึ่ง ยกตัวอย่าง การซ้อมรบร่วมกับสหรัฐยังดำเนินต่อเนื่อง ในขณะที่โครงการรถไฟ และการลงทุนขนาดใหญ่จากจีน ก็ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ส่วนรัสเซียเองก็ยังเปิดประตูให้เจรจาเรื่องพลังงาน และยุทโธปกรณ์ คำถามที่ชวนคิดคือ ไทยมีขีดความสามารถเพียงพอหรือไม่ ที่จะรักษาสมดุลนี้ให้อยู่ได้ตลอด เพราะมหาอำนาจไม่ได้เพียงเข้ามาด้วยของขวัญ แต่ยังมาพร้อมแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ในทุกข้อเสนอ หากไทยไม่แข็งแรงจากภายใน อาจถูกผลักไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งของกระดาน โดยไม่ทันรู้ตัว ในมุมลึกแล้ว ไทยจึงเหมือนเดินอยู่บนเส้นเชือกกลางพายุ สองข้างคืออำนาจใหญ่ที่กำลังดึงไปคนละทาง ข้างหนึ่งคือความมั่นคงทางทหาร อีกข้างคือเศรษฐกิจและการลงทุน ข้างหลังคือพลังงานที่ขาดไม่ได้ ทุกย่างก้าวต้องคำนวณอย่างละเอียด เพราะหากพลาดเพียงก้าวเดียว ผลที่ตามมาอาจสะเทือนทั้งประเทศ แต่หากไทยทำได้สำเร็จ การยืนอยู่ตรงจุดตัดผลประโยชน์นี้อาจไม่ใช่ภาระ หากแต่คือโอกาสที่จะยกระดับสถานะของประเทศจากผู้ถูกเลือกไปเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกเอง ไทยจึงไม่จำเป็นต้องเป็นเบี้ย หากแต่สามารถกลายเป็นตัวหมากที่กำหนดเกมได้ในที่สุด เมื่อโลกกำลังเร่งความเร็วเข้าสู่การแข่งขันรอบใหม่ ไทยถูกผลักให้ต้องคิดล่วงหน้า ไม่เพียงแต่รับมือกับแรงกดดันปัจจุบัน แต่ต้องวางแผนเส้นทางอนาคตด้วย หากประเทศไทยเลือกเดินผิดเพียงก้าว อาจหมายถึงการสูญเสียโอกาสทั้งรุ่น การวิเคราะห์ทางเลือกที่เป็นไปได้ จึงไม่ใช่เพียงการคาดการณ์ หากแต่คือการตัดสินใจที่อาจกำหนดทิศทางทั้งศตวรรษ ฉากทัศน์แรกคือการเลือกเดินเคียงข้างสหรัฐ จุดแข็งคือไทยจะได้รับหลักประกันด้านความมั่นคง กองทัพมีโอกาสพัฒนาจากการฝึกซ้อม และการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ ความสัมพันธ์ในเวทีโลกจะใกล้ชิดกับกลุ่มตะวันตกมากขึ้น แต่สิ่งที่ต้องแลกคือการถูกจำกัดพื้นที่เศรษฐกิจจากจีน และการถูกจับตาว่ากำลังเลือกข้างชัดเจน การค้าขายกับบางประเทศอาจถูกกีดกันอย่างไม่ตั้งใจ ฉากทัศน์ที่ 2 คือการพึ่งพาจีนอย่างเต็มตัว ผลที่เห็นทันทีคือการลงทุนมหาศาล การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์เศรษฐกิจไทย ความเชื่อมโยงด้านการค้าและการท่องเที่ยวจะพุ่งสูง จนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก แต่เงื่อนไขที่ตามมาคือการสูญเสียอิสรภาพบางส่วน เพราะเมื่อเศรษฐกิจไทยผูกพันกับจีนมากเกินไป การตัดสินใจใด ๆ ย่อมต้องสอดคล้องกับทิศทางของปักกิ่ง ไม่เช่นนั้นอาจเผชิญแรงกดดันทันที ฉากทัศน์ที่ 3 คือการขยับใกล้ชิดกับรัสเซีย แม้จะไม่ใช่พันธมิตรทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับมีข้อเสนอด้านพลังงานและอาวุธที่น่าสนใจ การเข้าถึงแหล่งพลังงานราคาต่ำและยุทโธปกรณ์ที่แข็งแกร่ง จะทำให้ไทยเพิ่มความสามารถต่อรอง แต่ด้านมืดของเส้นทางนี้คือการเผชิญมาตรการจากโลกตะวันตก การถูกจับตามองว่าเป็นพันธมิตรของผู้ถูกคว่ำบาตรและอาจกระทบความสัมพันธ์กับคู่ค้ารายใหญ่ในทันที ทั้งสามฉากทัศน์ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งสำคัญคือ ไทยต้องรู้จักวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของแต่ละทางอย่างรอบด้าน ไม่เพียงมองผลประโยชน์ระยะสั้น แต่ต้องคำนึงถึงอนาคตยาวไกล เพราะทุกทางเลือกย่อมสร้างร่องรอยที่ยากจะลบออกไปได้ คำถามจึงเกิดขึ้นว่า ไทยควรจะเลือกข้างใด หรือควรสร้างทางที่ 4 ขึ้นมาเอง ทางที่ไม่ได้ผูกพันเพียงกับสหรัฐ จีน หรือรัสเซีย แต่เป็นการถ่วงดุลที่แท้จริง ใช้ทุกขั้วเพื่อสร้างประโยชน์ โดยไม่ให้ใครครอบงำจนเกินไป ไทยอาจไม่จำเป็นต้องประกาศเลือกฝ่ายอย่างชัดเจน แต่สร้างระบบที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องเข้าหา แทนที่จะหันหลังให้ ในโลกที่แรงกดดันเพิ่มขึ้นทุกวัน การไม่เลือกก็อาจถูกตีความว่าเป็นการเลือกอยู่ดี ไทยจึงต้องก้าวเดินบนเชือกที่บางเฉียบ บางครั้งการรักษาสมดุลไม่ใช่การยืนนิ่ง แต่คือการก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว โดยไม่ตกลงมา ทุกฉากทัศน์จึงเป็นทั้งโอกาสและกับดัก ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการบริหารเกมนี้จะเฉียบคมเพียงใด นี่คือเวลาที่ไทยต้องกำหนดยุทธศาสตร์ของตนเอง เพราะหากมัวรอให้มหาอำนาจเลือกแทน ประเทศอาจสูญเสียสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตสามฉากทัศน์นี้จึงเป็นเหมือนแผนที่ที่บอกให้เห็นว่า อนาคตเปิดกว้างอยู่ตรงหน้า คำถามใหญ่คือ ไทยจะเลือกก้าวเดินไปทางใด และจะสามารถเปลี่ยนความกดดันจากภายนอก ให้กลายเป็นพลังเสริมภายในได้หรือไม่ เมื่อผ่านการสำรวจทุกฉากทัศน์ ไทยก็เหมือนผู้เล่นที่ยืนอยู่กลางกระดานหมากรุกใหญ่ โลกกำลังเขย่าแรงขึ้นเรื่อยๆ สหรัฐ จีน และรัสเซีย ต่างเดินเกมอย่างดุดัน แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ ไทยไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงเบี้ยที่ถูกขยับ หากรู้จักใช้โอกาส ไทยสามารถเป็นตัวหมากที่สร้างสมการใหม่ให้กระดานทั้งแผ่นสั่นสะเทือนได้ สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามคือ ไทยควรเลือกใครเป็นหลัก ขั้วใดจะนำพาประเทศไปสู่ความรุ่งเรืองมากที่สุด หรือเราควรยืนอยู่ตรงกลางโดยไม่เลือกใครเลยคำตอบอาจไม่ได้ง่ายอย่างการหันไปด้านซ้ายหรือขวา หากแต่คือการสร้างสมดุลที่มีศิลปะ เหมือนการยืนบนสะพานเชือกที่ต้องก้าวอย่างมั่นคงไปข้างหน้า ลองคิดให้ลึก หากไทยเลือกสหรัฐอาจได้หลักประกันด้านความมั่นคง แต่ต้องยอมแลกด้วยการเสี่ยงเสียพื้นที่ทางเศรษฐกิจ หากไทยเลือกจีน อาจได้พลังการลงทุนที่มหาศาล แต่ก็ต้องเผชิญกับเงื่อนไขที่กระทบอิสระ หากเลือกใกล้ชิดรัสเซียมากเกินไป อาจเผชิญแรงกดดันจากตะวันตกที่พร้อมตัดขาดทันที ไม่มีทางเลือกใดที่ไม่มีเงื่อนไข ทุกประตูย่อมมีทั้งแสงสว่างและความมืดซ่อนอยู่ แต่บางทีความลับของการอยู่รอดไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง หากแต่เป็นการใช้ทุกขั้วให้เป็นประโยชน์กับตนเอง ไทยสามารถดึงพลังงานจากรัสเซีย การลงทุนจากจีน และความมั่นคงจากสหรัฐมาหล่อหลอมเข้าด้วยกัน หากเล่นเกมอย่างแยบยล มหาอำนาจแต่ละฝ่ายจะต่างยอมเข้าหา เพราะไม่อยากเสียไทยให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง นี่คือโอกาสที่ทำให้ไทยสามารถยกระดับตนเองจากผู้ตามไปเป็นผู้กำหนด ไทยไม่จำเป็นต้องหวั่นเกรงว่าต้องประกาศยืนข้างใด แต่ควรเน้นการสร้างเสถียรภาพภายในประเทศ พัฒนากำลังเศรษฐกิจที่แข็งแรง การเมืองที่โปร่งใส และสังคมที่ยืดหยุ่น หากภายในมั่นคง ภายนอกก็จะไม่สามารถกดดันได้ง่าย สิ่งที่น่าคิดคือ ไทยมีศักยภาพที่จะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค หากรู้จักใช้ประโยชน์จากตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ไทยอาจไม่เพียงแค่รอด แต่ยังกลายเป็นเวทีที่มหาอำนาจต้องมาพบกัน นี่อาจเป็นบทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าการเลือกข้างใดข้างหนึ่งเสียอีก โลกในปัจจุบันไม่ให้เวลาแก่ผู้ที่ลังเล การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวัน และแรงกดดันจากมหาอำนาจจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ หากไทยมัวแต่รอให้สถานการณ์คลี่คลาย ประเทศอาจถูกดึงเข้าไปในเกมที่ไม่อาจถอนตัวได้ ดังนั้น ทางเลือกที่แท้จริงคือการกำหนดทิศทางด้วยตนเอง ไม่ใช่ปล่อยให้ใครเลือกแทน บทสรุปของเรื่องทั้งหมดคือ ไทยไม่ควรถูกบังคับให้เป็นเบี้ยในเกมมหาอำนาจ หากแต่ควรยืนหยัดด้วยกลยุทธ์ถ่วงดุล ใช้ทุกแรงกดดันเป็นพลังต่อรอง และเปลี่ยนทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส ไทยอาจไม่ใช่มหาอำนาจ แต่สามารถเป็นผู้เล่นที่มีเสียงดังบนเวทีโลกได้ หากเลือกก้าวเดินอย่างมั่นใจ และไม่หวั่นไหวต่อแรงลมที่พัดมา